สวัสดีครับ เปิ้ลรำไทยมาแล้ว วันนี้เรา จะมาตำส้มตำนะ เดี๋ยวต้มปูแป๊บหนึ่ง ต้มปูให้สุกเลย ใส่พริกเทียมตำ น้ำตาล มะนาว ใส่เข้าไป คน ปู ตำ ไป ตำ นี่เสร็จแล้ว น่ากินมาก อร่อย ว้าว มีไข่เค็ม ไข่เค็มเองเนี่ย นะ โอ้โห อร่อย อร่อย วันนี้ตำไม่ค่อยเผ็ด นะ เพราะว่า วันนี้ไม่นึกอยากกินเผ็ด แต่นึกอยากกินส้มตำ แกง ทดน้ำหน่อย ไปแล้วทุกคน ฝาก กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปกินแล้ว